สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมา ขยายแคคตัสหางลิงกันนะคะ เราได้มาแล้วค่ะนี่ค่ะ ขอบ้านเพื่อนมานะคะ เขาให้มาแล้วค่ะ ให้มาสามหางนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาลงปักชำไว้ที่บ้านเราก่อนเลยนะคะ แคคตัสหางลิงที่เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ บ้านเพื่อนเขาปลูกไว้สวยงามมากนะคะ แต่เขากราฟใส่ตอสามเหลี่ยมค่ะ แต่เราไม่มีตอสามเหลี่ยม เราสามารถกราฟใส่ ต้นของ แก้วมังกรได้นะคะ ตัดแก้วมังกรมากราฟใส่ได้ แต่วันนี้เราจะมาปลูกสองกิ่งนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทดลองกราฟตัวอันกลางนี้นะคะ ใส่ต้นแก้วมังกรนะคะ ต้นแก้วมังกร เพราะว่าต้นแก้วมังกรกับตอสามเหลี่ยมเขาจะมี เขาเรียกว่าการหาอาหารของเขาอาจจะได้ดีกว่า เขาจะได้เอาอาหารมาหล่อเลี้ยงให้กับหางลิงของเรานะคะ อันนี้แคคตัสหางลิงได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเราใช้นะคะ เราจะใช้ถ่านรองก้นก่อนนะคะ เพื่อนๆใช้ถ่านรองก้น แล้วก็ใช้ดิน แคคตัสปลูกแคคตัสก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ใช้ดินที่เราหมักไว้เองนะคะ อันนี้เราจะใช้ดินที่เราหมักไว้เองนะคะ ทดลองดูค่ะว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีไหมนะคะ แต่ว่าใช้ถ่านรองก้นนะคะ ถ่านจะช่วยดูดซับความชื้นแล้วก็ช่วยไล่แมลงด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยทดลองวิธีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ลูก bubble นะคะ ช่วยให้เขาในการดูดซับสารอาหารจากลูก bubble ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆคะเมื่อเราเอาดินใส่กระถางไว้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใช้หินหรือไม่ก็ลูก bubble นะคะ วางหน้าดินอีกครั้งนึงนะคะ เราก็เอาแคคตัสที่เราได้มานี้นะคะ ที่เพื่อนให้มานี่นะคะ เราก็ทำการปักเข้าไปเลยค่ะ ปักเข้าไปเลยในดินแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ปักในดินเราจะใช้วิธีกราฟก็ได้ เดี๋ยวเราจะทำวิธีกราฟให้ดูนะคะ อันนี้เราใช้วิธีนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะปักอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้หางเขาพอหางเขายาวเขาก็จะโค้งลงมาแบบนี้นะคะ หางนี้เราก็ปักแบบนี้ค่ะ ให้เขาสลับด้านกันนะคะ ถ้าเราชอบแบบแฝงเราก็เอากระถางของเรานี่เลยค่ะ ไปทำที่แฝงได้เลยนะคะ แต่อันนี้เราเอาแบบใส่กระถางเพื่อให้รากเขาเดินดีก่อนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งได้เข้ามานะคะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ถ้าดินรู้สึกน้อยไปเราก็เติมดินเพิ่มได้เลยค่ะ แล้วก็เติมดินให้เขาเพิ่มนิดนึงนะคะ เพื่อเขาจะได้ตั้งตัวได้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนหางนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหางนี้เราเก็บไว้ก่อนค่ะ ถ้าเราไม่สวยเราก็จัดมุมได้เลยนะคะ จัดมุมให้ดูน่ารัก ค่ะ แล้วก็เอาลูกบับเบิ้ลนะคะ ลูกบับเบิ้ลเขาก็จะมีสารอาหารนะคะที่ช่วยบำรุงพืช ติดหน้าดินไว้แบบนี้เลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็หาหินนะคะ หาหินก้อนเล็กๆค่ะมาวางทับอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้ลูกบับเบิ้ล พอเรารดน้ำแล้วเขาจะได้ไม่กระเซ็นออกนะคะ นี่เลยค่ะ เราได้มาแล้วเราชอบมากเลยนะคะแคคตัสหางลิงหามานานแล้วค่ะไปเจอบ้านเพื่อนมานะคะไปเจอบ้านเพื่อนเพื่อนเลยให้มาค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบอะไรนะคะก็ลองสะสมดูค่ะ เราลองสะสมไว้หลายๆอย่างนะคะเราก็จะมีต้นไม้ที่น่ารักน่ารักในแบบของเราค่ะเราปลูกในแบบของเราได้เลยนะคะว่าเราชอบต้นไม้แบบไหนเราก็หาต้นไม้แบบนั้นมาปลูกแต่งสวนสวยๆของเราเลยค่ะ เราก็เอาหินเก่านะคะจากกระถางเก่าๆนี่นะคะหินก้อนเล็กๆค่ะ ถ้าเรากลัวเขาล้มเราก็ ทำให้เขา ตั้งตรงได้ก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะได้แคคตัสหางลิงของเราอยู่ในกระถางน่ารักแบบนี้นะคะถ้าเราชอบแบบตั้งพื้นเราก็ไม่ต้องทำที่แขวนนะคะแต่ถ้าเราอยากได้ที่แขวนน่ารักน่ารักเราก็มาทำที่แขวนให้เขาได้ค่ะแต่วันนี้เราเอาวิธีการขยายของเขานะคะแค่มาปักเสียบนะคะแคคตัสปลูกง่ายนะคะเพื่อนๆแคคตัสปลูกง่ายมากแล้วก็ดูแลง่ายค่ะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ